กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องกูคนพบกับน้องโบโตเต็มใบแฮมแล้วมาพ่อแม่พี่น้องวันนี้
มาพอดี
อีแม่มีวัตถุดิบ ของมักของโปรดแม่นี่ของโปรดน้องตัวพ่อแม่พี่น้องวันนี้เขาจะง่ายอย่างแม่บอกเลย
แอ๊บอิฮวกเจ้า
นี่คือพออีหวกก่อน
แน่น เดี๋ยวก่อนแม่ใส่จะไคร้ลงไปก่อนเดี๋ยวเขาจะตำ
<laughs> โอเคเจ้าคืออีแม่ใส่จะไข่ลงไปก่อน
ใส่ตะ เจ้าแล้วก็หอมแดง
หอมแดงเจ้า
อ่ะแล้วก็กระเทียมเจ้า
กระเทียม
เจ้าแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือขมิ้น
ขมิ้นเจ้า
ขมิ้น แน่
ตามเลยกำนันน้องโบขอเอาอีหวกอวด
ใส่ขี้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้เจ้าอีหวกบ่แม่พี่น้องเหยไปกาดมาแล้วจับเปิ่นขายพอดีเจ้า60 บาทเนาะแม่เนาะ2ห่อเนาะเจ้าเนาะ
สามห่อเจ้า
3 ห่อกะ
เจ้า
อ๋อห่อละสาวเจ้าบ่แม่พี่น้องเหย3ห่อ60 บาทเจ้าตะกี้เขาตำบ่แม่พี่น้องเหยอันนี้ตำด้วยพริกเจ้า
ใส่ผงอร่อยให้หน่อยเจ้า
เกลือน้อยหนึ่งเจ้า
เอาตองมันเลย
นี่ตองแม่เอาวางไว้เลยนะเจ้า
เจ้าเอาตองวางไว้เลยลูกแต่ใบขมิ้นต้องเอาไว้ทางบน
ตอง นี่
บนที่เขาจะ
ใบขมิ้นพ่อแม่พี่น้อง
แล้วนอกตั้งหนึ่งก็เอานั่นใส่วางก่อนกับปูนเนี่ยปูนเนี่ย
นี่กะ อ๋อนี่
เจ้า
ปั๊บ
ล้างอีหวกเรียบร้อยแล้วเจ้าใส่ขี้ใส่อย่างเรียบร้อยหมด คราวนี้เขาก็เอาแยกผสมกันเลยเจ้า ของกินหายาก
เนาะ
เจ้า
กูว่าจะได้กินนะ
เจ้าเรียบร้อยแล้วคราวนี้น้อง เจ้าใส่ให้น้อยแน่น
ใส่อย่างแม่
นะอ๋อ
ผงปรุงรสเจ้าใส่น้อยอะ
ผงปรุงรสเจ้า
ผงปรุงรสเห็นน้อยเจ้า
แน่น เดี๋ยวน้องไปเดี๋ยวแม่ไปปัดตองมาให้มันอันหนึ่ง พี่เบียร์ไว้ไหนก็จะแก้ว พี่เบียร์ไม้จิ้มฟัน
อ๋อนี่มั้ง
แน่น
ห่อหมูห่วงไปผักปลาปลา
<laughs> นั่นไง
เป็นหน้าสนะหัวก็กับรถเสือกยังหัว เนาะ
มันไว้
ไปเดี๋ยวต้องตอง
เอา นอกเบียร์ไปใส่ปุ๊เลยอ๋อ
มาพ่อแม่พี่น้องเอาไปแอบก่อนเจ้า
เดี๋ยวแม่ไปย่างมาอันหนึ่ง
ที่แม่ไปปัดตองน้องโบเอาไปหิงไฟก่อน
มันนานซุก มันนานซุกเนาะนังเรียมเนาะ
มา เอาวางไว้นี่เลยเจ้า พ่อแม่พี่น้อง กินข้าวกันเจ้า แอบอีหวกเรียบร้อยละพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย เป็นไง
เหมาะ
ไปฮะบัตตันเข้าปากแกหม้อ
เหมาะ เหมาะมาสมัยแต่ก่อน
แม่นแต่ก้อนสมัย
เนาะ
น้อยๆเรากินเนี่ยแต่เมื่อนไปก็ยานะพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยน้องกับยาเนาะ ฝนตกเอาละป้ากันไป
เอาแสะเนาะ
เอาแสะเหียแสะซ่อนอีหวกเนาะ โละหอยแสะหอยแต่เมื่อน้องก็สอบแสะพระขี้เกียจน้องก็สอบไปก็ยาแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ยาไปตกกันนะแล้วก็ แขนหักพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปแหมเพราะว่าโดนสั่งห้ามกันสองคนยาหลาน ไปน้องหยอกเจ้า
มาลองเนาะ
นี่แหละ นี่แหละ
มาเลยเจ้า กิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า กิ๋นข้าวแลงตวยกั๋น อร่อย อร่อย
นะ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ อันนี้จิ๊นแดดเดียวเจ้า อีแม่เนี่ยเว้ย
ลำมาลองเนาะ
มาละ ฮ้องเพลงอี้อี้มาละ อ้าย กิ๋นข้าว
มา มา พี่อ้ายยังชอบเปิด แม่ชอบเพลงนี้หมด
อาจจะได้ยินเสียงอีปอร้องเพลง ป้อแม่ปี้น้องเหรอ เปิ้น บัดวันนี้ บ่ได้กิ๋นข้าวตวยอีปอนะเจ้า เพราะว่าอีปอไปหลายโบกละ หลายจอกแล้ววันนี้นะ ไปนั่งคนเดียวละ เดี๋ยวนี้อาบน้ำกิ๋นนมนอนเรียบร้อย ร้องเพลงสักกำเดียวหลับละ
ว่า ผงโรงเรียนแม่เหลือ
มันมีน้อย ต๋อนแรกก็นึกว่ามีนัก อันนี้มีน้อย ตั๋วกับปั้นเข้า โงดกำใหญ่แพ้อ้าย
ไปเถียงกันตั๋วไอ้คิดอีก
อี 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 อี
อีแม่
อ้ายโงดสองกำ หมดแอปแล้ว
แม่ไปก่อน เหลือสามห่อสุดท้าย
เป็นแบบนี้ แอ๊บอิฮวก เดี๋ยวมาอี้แล้วเจ้า พ่อแม่ปี้น้องเหย มา บ่ฮ้ายบ่ดีเจ้า พ่อแม่ปี้น้องเหย แอ๊บอิฮวกมาหลับบ่กองอ้ายน้องโบมันหนังตัวอันน่ะ <laughs> พ่อแม่ปี้น้อง เดี๋ยว กิ๋นบ่ฮ้ายบ่ดีก่อนเจ้า ถ้าเกิดใผชอบคลิปนี้ ป้อแม่ปี้น้องเหย ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพจน้องโบโตเต็มวัย เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องโบคนงามคนนี้ตวยเด้อเจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออี่แม่ตวยเจ้า ป้อแม่ปี้น้องเหย ลาไปเพียงเต้าอี้ก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบายเจ้า